Welcome to V แปด Super Car วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่ธรรมดา เรื่องราวของเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตที่จะเปลี่ยนมิติของการบินรบไปตลอดกาล นี่คือ RTAF ห้า ปี สองพันยี่สิบหก สุดยอดนักรบแห่งท้องฟ้าที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงพลัง ความก้าวหน้าและวิสัยทัศน์ของประเทศไทยไม่ใช่เพียงแค่อากาศยานธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ความล้ำสมัยและอำนาจทางอากาศที่พร้อมจะปกป้องน่านฟ้า RTAF ห้า ได้รับการออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินรบยุคที่ ห้า อย่างแท้จริง มันสามารถทำภารกิจได้หลากหลายรูปแบบทั้งโจมตี ตอบโต้หรือสอดแนมจุดเด่นที่สุดคือเทคโนโลยีล่องหนที่ทำให้ศัตรูแทบไม่สามารถตรวจจับได้ และระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยนักบินวิเคราะห์ข้อมูลขณะปฏิบัติการ ทำให้นักบินไม่ใช่แค่ผู้ควบคุม แต่เป็นผู้บัญชาการกลางอากาศที่ได้รับการสนับสนุนจากสมองดิจิทัลที่คอยช่วยเหลือในทุกเสี้ยววินาที รูปลักษณ์ภายนอกของ RTAF ห้า ถูกออกแบบมาอย่างเฉียบคมตัวเครื่องมีมุมองศาที่ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ เครื่องยนต์คู่ที่ให้พลังขับมหาศาล สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและรักษาความล่องหน ช่องเก็บอาวุธภายในทำให้รูปทรงยังคงเพรียวลม โดยซ่อนขีปนาวุธและระเบิดนำวิถีที่พร้อมจะถูกใช้งานทุกเมื่อ สิ่งที่ทำให้เครื่องบินลำนี้แตกต่างอย่างแท้จริงคือระบบอัจฉริยะ มันสามารถตรวจจับวิเคราะห์ภัยคุกคามและแนะนำกลยุทธ์ให้นักบินได้ในทันที เหมือนกับว่ามีผู้ช่วยนักบินเสมือนจริงที่ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย เครื่องบินจึงไม่ใช่แค่พาหนะแต่เป็นคู่หูที่คอยสนับสนุนการตัดสินใจทุกครั้งในการรบ RTAF ห้า ยังถูกสร้างมาให้ยืดหยุ่นต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่สกัดกั้น เครื่องบินโจมตีเชิงลึกหรือแม้แต่ภารกิจลาดตระเวนมันสามารถปรับบทบาทได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกทั้งยังถูกออกแบบให้สามารถอัปเกรดได้ในอนาคต โดยไม่จำเป็นต้องสร้างเครื่องบินรุ่นใหม่ทั้งหมด สำหรับประเทศไทยการมี RTAF ห้า ไม่ใช่แค่การเสริมสร้างกำลังทางทหาร แต่มันคือการก้าวข้ามขีดจำกัดขึ้นไปสู่การเป็นชาติที่สามารถผลิตและพัฒนาเครื่องบินรบของตนเองได้ มันคือการประกาศให้โลกรู้ถึงศักยภาพ ความมุ่งมั่นและความเป็นอิสระในการปกป้องน่านฟ้า เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงเป็นอาวุธแห่งสงคราม แต่ยังเป็นวิสัยทัศน์แห่งอนาคต เหมือนกับที่ SUPER CARS เปลี่ยนนิยามของความเร็วในสนามแข่ง RTAF ห้า ก็เปลี่ยนนิยามของความเหนือชั้นบนท้องฟ้า ความลับของมันอยู่ที่การผสมผสานระหว่างความเร็ว ความล่องหนปัญญาประดิษฐ์และพลังการโจมตีที่ครบครัน นี่คือ RTAF ห้า ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคืออนาคตขององค์การครองน่านฟ้า